สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ใน ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นการทดสอบที่2นะครับ เขียนโปรแกรมกับสวิตช์นะครับ เขียนโปรแกรมให้หลอดนะครับ LED หรือว่าหลอด LED นะครับ สว่างจากการกดสวิตช์บนแผงวงจรนะครับ นักเรียนลองมาดูในส่วนของ โปรแกรมนะครับ ใน void setup ตัวนี้เราไม่ได้เขียนโปรแกรมลงไปนะครับมาดูในส่วนของ void loop นะครับ void loop if นะครับ เมื่อนะครับตัวนี้ครูจะ ต่อนะครับต่อสวิตช์ไว้ที่พอร์ตที่ 16 นะครับ ก็คือมีการตรวจสอบการกดสวิตช์ที่พอร์ต 16 นะครับ เมื่อมีการกดสวิตช์ที่พอร์ต 16 นะครับ ก็จะเข้าในเงื่อนไขก็จะอยู่ใน out out ก็คือตัวนี้ครูได้ต่อ นะครับที่เป็น LED นะครับ ZX red นะครับไว้ในที่พอร์ต 17 นะครับ เมื่อมีการตรวจสอบว่ามีการกดสวิตช์ที่ 16 นะครับ จะทำให้นะครับ red ที่ต่อกับพอร์ตที่ 17 ติดสว่าง นะครับ แต่ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ else ก็คือนะครับ ถ้าเราไม่กดนะครับ ก็ จะดับนะครับ ก็จะอยู่ในพอร์ตที่ 17 เหมือนกัน 0 ก็คือสถานะ ไม่สว่าง ก็คือสถานะดับนะครับ 1 ก็คือติดสว่าง นะครับ เดี๋ยวครูจะลองให้นักเรียนดูนะครับ เวลาเรากดนะครับพอร์ตที่ 16 ที่เป็นสวิตช์นะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขของ if อันแรกนะครับ แล้วก็ red ที่ต่อกับ พอร์ตที่ 17 ก็จะสว่างติดสว่าง เวลาปล่อยปุ๊บนะครับ ก็คือไม่มีการกด มันก็จะเข้าในส่วนของ else นะครับ ก็คือดับ นะครับ กดสว่าง นะครับ ปล่อยดับ นะครับ กดสว่างแล้วก็ปล่อยดับ นะครับ ในตัวอย่างการทดสอบที่ 2 เขียนโปรแกรมกับสวิตช์ก็มีไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ